ครับ สวัสดีครับทุกคน ระหว่างรอลูกค้านะครับ ก็มาแวะมาทำคอนเทนต์สักหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ซับนะครับ หอพักนะครับผม ตอนนี้ก็หอพักด้านหลังของผมนี่นะครับ ก็มี 4 ชั้นนะครับ 30 กว่าห้องนะครับ ก็ประกาศขายนะครับผม ราคาขายตอนนี้ก็ลดลงมาพิเศษแล้วนะครับ ก็เหลือ 13 ล้านนะครับผม ส่วนรูปแบบจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นหอพักนะครับ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม จำนวน 4 ชั้นนะครับผม นี่แหละครับ ตอนนี้ขายเพียงแค่ 13 ล้านนะครับผม รายรับต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 80,000 กว่า 90,000 นิดๆนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เดือนนะครับ บางเดือนไหนลูกค้าใช้บริการเยอะ ก็เช่นพวกกดน้ำนะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผม ก็จะมีรายได้เยอะเช่นกันนะครับผม เนี่ยครับ บริเวณ